ผลประกอบการบาส WNBA ในรอบเช้าที่ผ่านมานะครับวาง แนวทางไว้ให้ 2 คู่ ก็ยกเย้าเจ้ากันไปครับมา 1 แล้วก็ตุยไป 1 นะครับ ตัวที่มาก็คือเป็นทางด้านลาสเวกัสที่ให้ไปเน้นให้ไปเต็งเป็นตัว VIP ครับภายในชมรมบาสเกตบอลไผ่ทรีพ้อยต์ก็สามารถเอาชนะฟิลิปเมเคอรี่ไปได้แบบขาดลอยเลย และมาเสร็จทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับแหมเป็นต่อตั้งเยอะตั้งแยะ 14 แต้ม ถึงขั้นแพ้ซะอย่างนั้น และอีกหนึ่งคู่ที่ให้ไปภายในชมรมบาสเกตบอลครับให้ไปสกอร์ต่ำทางด้านคอนเนติเดซันนะครับก็ต่ำตมจริงๆเมื่อเช้านี้นะครับให้ไป 3 มา 2 ตุยไป 1 ก็ยังถือว่าอยู่ในแดนบวกกันเหมือนเคยครับสำหรับ FC ที่อยู่ในชมรมบาสเกตบอลไผ่ทรีพ้อยต์วันนี้ครับก็มีบาส WNBA เนี่ยแข่งขันกัน 3 คู่ 2 คู่จาก 3 คู่ที่คิดวิเคราะห์แล้วคัดสรรออกมาให้ในวันนี้ จะเป็น 2 คู่ไหนจะถูกใจ FC หรือเปล่า ไม่ตามชมรับฟังกันในคลิปกันได้เลยครับสำหรับพี่ๆนะครับที่กำลังมองหากลุ่มบาสเกตบอลณเวลานี้อยู่ไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เชิญเข้ามาสัมผัสชมรมบาสเกตบอลของไผ่ทรีพ้อยต์ดูว่ามันเป็นยังไงเข้ามาแล้วไม่พอใจค่อยออกไปก็ยังไม่สาย ปัดขวาตั้งรูปโปรไฟล์มันจะมีทางเข้าชมรมบาสเกตบอลอยู่ หรือ add ไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆในแต่ละวัน add เข้ามา add เข้ามาแล้วจะเจอน้องๆแอดมินนะครับคอยให้บริการ FC ท่านกันตลอด 24 ชั่วโมง ไม่อยากพลาดแนวทางบาสเกตบอลดีๆ ในแต่ละวันลองเปิดใจเข้ามาครับ มาวันนี้ครับคู่แรกหยิบยกคู่ 6 โมงครึ่งตามเวลาบ้านเราเป็นทางด้านเดอะลาสวิงที่ 8 เกมหลังสุด แพ้ไป 7 ชนะ 1 ต้องมาเจอกับทางด้านซีแอตเทิลสตอร์มที่กำลังขับเคี่ยวแย่งพื้นที่อันดับ 4 ตัวใบสุดท้ายในการเข้าพื้นที่เพย์ออฟแต่ 8 เกมหลังสุดของสตอร์มเองนะครับ มันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรขนาดนั้น 8 เกมแพ้ไป 6 ชนะ 2 วันนี้นะครับทั้ง 2 ทีมต่างมีตัวทำ scorer ด้วยกันทั้ง 2 ทีม ทางด้านเจ้าบ้านเป็นสาวสวยชื่อว่าเพจแบ็คเกอร์ชื่อดูอาจจะเหมือนผู้ชายครับ แต่หน้าตาเขาสะสวยเลยทีเดียว ต้องมาดวลนะครับกับทางด้าน forward ร่างใหญ่ของทางด้านซีแอตเทิลสตอร์มนั่นก็คือทางด้านนะเนกาโอบูมิเก้ตัวนี้ครับก็เป็นตัวทำแต้มหลักของทางด้านซีแอตเทิลสตอร์มวันนี้ครับ rate เปิดมาทางด้านทีมเยือนอย่างสตอร์มต่ออยู่ที่ 9 ช่วงตัว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงเกินไปกับฟอร์มการเล่นณเวลานี้ และอีกอย่างหนึ่งครับทางด้านเดอะลาสวิงเวลาเล่นในบ้านยามใดก็มักจะมีผลงานที่ค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่มันแพ้ไม่เกินแต้มต่อ ขอให้ลองไปที่ทางด้านเดอะลาสวิงเช้าวันนี้ครับจะแพ้ไม่เกิน 10 คะแนนอย่างแน่นอนครับ มาต่อคู่ที่ 2 มากันที่ทางด้านอินเดียนาฟีเวอร์ต้องเจอกับมิสตาลิน อินนาฟีเวอร์ครับได้พักมาแบบยาวนานมากนะครับประมาณ 5 วันได้ ส่วนทางด้านมิสตาลินเองนะครับจะเป็นการแข่งขันแบบ2เกมติด เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งพลาดท่าเสียทีนะครับในการแพ้กับทางด้านแอตแลนตาดีมา 75-73 วันนี้ครับบุกมาต่อทางด้านอินเดียนาฟีเวอร์ที่ประมาณ 6.5 ก็ดูแล้วคู่นี้น่าจะสู้ได้อย่างสนุกฟีเวอร์เองได้พักมาเต็มๆได้เปรียบเรื่องของพละกำลังและวันนี้ครับได้เล่นในบ้านด้วย ถึงแม้ว่ามิสตาลินเองจะผลงานดีมากๆครับในฤดูกาลนี้ชนะ 28 แพ้แค่ 7 เกม กับกำแพงที่ มิสตาลินหมาป่าผู้หญิงตัวนี้แบกอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะหนักเอาเรื่อง คู่นี้นะครับผมอยากให้เชียร์ไปที่บาสรองอย่างอินเดียนาฟีเวอร์ครับจะแพ้ไม่เกิน 6 คะแนน 2 คู่ในวันนี้ครับที่ฝ่ายทีบอยคิดว่าจะทำผลงานดีเป็นบาสรองทั้ง 2 คู่เลยนะ คู่แรกครับให้รองทางด้านเดอะลาสวิงจะแพ้ไม่เกิน 10 คะแนน และคู่ที่ 2 ให้ลองที่ทางด้านอินเดียนาฟีเวอร์ในบ้าน น่าจะสู้กับทางด้านมิสตาลินได้อย่างสนุก และจะแพ้ไม่เกิน 6 คะแนนครับทุกจัดขัดใจสวน ขอให้ทุกท่านจงโชคดี สวัสดีครับ